ครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Nike stefan ครับ พอดีผมเป็นคนชอบใส่ Nike ก็ของปลอมมันก็เยอะของแท้มันก็มีนะครับ ก็เลยจะมารีวิวเรื่อง การดูรองเท้าแท้ปลอมของ Nike stefan การดูมันก็จะคล้ายกันแหละครับ ไม่ว่าจะเป็น Air Nike Air Force Air Max Air อะไร เหมือนเหมือนกัน ผมจะไม่ให้ดูกล่องครับ เพราะว่ากล่องมันก็ยังมีแบบของก๊อปก็มีกล่องเหมือนกัน มันทำได้หมดครับ สู้ดูที่เนื้องานจะดีกว่า ดูเนื้องานให้ดีกว่า ครับเนี่ย อันนี้เป็น slip on ถ้า slip on จะไม่มีเชือก เป็น stefan เหมือนกัน slip on ก็จะดูให้ดูถึงพื้นมัน พอดียังไม่ได้ซักเลยครับ นี่ของแท้ พื้นแท้เป็นแบบนี้ จะมีปุ่มตัวนี้ อืม นี่ครับความหนา มาพร้อมกิน พูดเล่นนะพูดเล่น ผมไม่ผมไม่ค่อยได้ใส่ นี่ครับตะข่ายการเย็บ โอ้การถี่ ถ้าของปลอมจะเย็บไม่ถี่ขนาดนี้นะ เนี่ยการเย็บ ผ้าตรงนี้ก็จะนุ่ม ซอฟ ของ นี่ครับ slip on จะมีไอ้ made in อยู่อยู่ด้านข้าง ของปลอมมันก็มีครับของก๊อปมันก็มี ผมจะให้ดูที่ยางยางตรงนี้เอาเอาเล็บจิกเข้าไปจะเหนียว จะเหนียวจะไม่แข็งกระด้าง ถ้าของปลอมจะแข็งเอาง่ายๆ เนี่ย ผมใช้มาจะสองปีแล้วเนี่ย เวลาเราไปถูพื้นมันยังอีทเอสเอสอยู่เลยอะ เนี่ยยางคือยางจะนุ่มอะมันเหมือนเป็นยางแท้เอาง่ายๆผ้ามันจะเกลียดเยียน ใส่แล้วเท้าไม่อับอะ โอเคตรงนี้ก็ไม่แตกอะใส่อย่างนานละ นี่คู่อันนี้เป็น stefan แบบมีเชือกไม่ใช่ slip on เหมือนกันนะ ยางจะนุ่ม โอเคยางจะนุ่ม เหนียว เมื่อก่อนจะคู่ละสี่พันกว่าบาท ตอนนี้เหลือสามพันกว่ามือสองก็พันกว่าบาท ในก่อน นี่ครับ พื้นมัน จะมีปุ่มตรงนี้ ไม่เจ็บ เขียนว่าอะไรวะ ตอนนี้จะเป็นหนังกลับครับ สังเกตว่าหนังกลับมันจะไม่กระด้างอ่ะมันจะนุ่มจับแล้วจะนุ่มมือ จับแล้วแบบไม่กระด้างไม่แข็งอ่ะ ยางนี่ สำคัญเลยยางเอานิ้วจิกลงไปแบบ นุ่ม ทั้งที่รองเท้าก็ไม่ใช่ปีใหม่นะ ยังอีเอ็กอยู่เลยอะ ของแท้เป็นแบบนี้ แบบถ้าเราจะไปมองว่าของแท้ต้องมีสัญลักษณ์นั้นสัญลักษณ์นี้ ถ้าคุณเจอก๊อปเกรด A เข้าไปเนี่ย ดูไม่ออกครับมีหมดครับ แม้แต่กล่องแม้แต่ไอ้ลายลายเส้นลายอะไรรหัสมีหมด เนี่ยไอ้แบบเนี้ยของปลอมมันก็ทำได้ นะครับ เนี่ยลายเส้นเนี่ย ผมเลยแบบ เลยอยากจะให้ดูพวกงานมันดีกว่า แต่บางทีมันก็พูดยากถ้าเราไม่ได้ใช้มือจับเองอะ แต่ถ้าซื้อกับร้านก็ มือมือสองก็อยากซื้อให้ร้านกับร้านที่มีเครดิตนะ ดูเครดิตเขาดีๆแล้ว ครับ อันนี้ก็เป็นลายปาเมซอน สม รองเท้าสเก็ตนะครับเล่นสเก็ต ครับขอบคุณครับ